สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ECONOMASS สัปดาห์นี้นะคะกอย่าจะมาเล่าให้ฟังถึงเรื่องแผนการทางเศรษฐกิจของโจ ไบเดนค่ะ หลังจากที่ก่อนหน้านี้นะคะเพิ่งจะออกมาตรการในการกระตุ้นเศรษฐกิจออกมานะคะ หรือว่าแผนในการกระตุ้นเศรษฐกิจค่ะที่มีชื่อว่า American Rescue Plan Act นะคะ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยก็มีเม็ดเงินที่กระจายลงมาสู่เศรษฐกิจของสหรัฐค่ะ อยู่ที่ราวๆ 1.9 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐเลยนะคะ หลังจากที่เพิ่งจะผ่านไปไม่นานค่ะ ตอนนี้ไบเดนนะคะ ก็มีการประกาศแผนใหม่ที่ชื่อว่า American Job Plan แล้วค่ะ American Job Plan มีความสำคัญยังไง แตกต่างกับแผนการทางเศรษฐกิจก่อนหน้านี้ยังไง วันนี้ workpoint today เล่าให้ฟังค่ะ ก่อนหน้านี้นะคะไบเดนค่ะเพิ่งจะออกมาประกาศแผนการในการที่จะกู้คืนเศรษฐกิจของสหรัฐ หลังจากที่สหรัฐนะคะโดนวิกฤตทางเศรษฐกิจครั้งใหญ่จากการระบาดของโควิด-19 ค่ะ ซึ่งเม็ดเงินนะคะที่จะกระจายลงไปสู่ประชาชนชาวอเมริกันเนี่ยก็มีจำนวนมากถึง 1.9 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐนะคะ โดยแผนการนั้นก็ชื่อว่า American Rescue Plan Act นะคะ เป็นแผนการกระตุ้นเศรษฐกิจเร่งด่วนค่ะ หัวใจหลักสำคัญก็คือการแจกเช็คมูลค่า 1,400 ดอลลาร์ให้กับผู้ทำงานชาวอเมริกันทุกคนนะคะ เป็นการแจกแบบถ้วนหน้าค่ะ เมื่อไปผนวกกับแผนการด้านอื่นๆนะคะ ก็จะมีเม็ดเงินโดยรวมอยู่ที่ 1.9 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ ถือว่าเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจทันทีนะคะ หรือว่าเป็นการกระตุ้นในระยะสั้นนั่นเองค่ะ หลังจากที่ประกาศแผนกระตุ้นเศรษฐกิจล็อตแรกไปแล้วนะคะ ก็ทำให้ทั่วโลกฮือฮาค่ะ แต่ว่าล่าสุดนะคะไบเดนก็ฟิตมากๆเลย เพราะว่ามีการประกาศแผนกระตุ้นเศรษฐกิจในระยะยาว ที่มีชื่อว่า American Job Plan นะคะ ซึ่งจะไปลงทุนใน Infrastructure หรือว่าโครงสร้างพื้นฐานของประเทศ จะยิงระยะเวลายาวนานถึง 8 ปี และจะเกิดการจ้างงานกับคนอเมริกันจำนวนมากเลยนะคะ แผนการตรงนี้เนี่ยมีความน่าสนใจมากๆ เพราะว่ามีความซับซ้อนมากกว่าค่ะ เราจะพาไปดูกันนะคะว่าไบเดนเนี่ยตั้งใจจะลงทุนอะไรบ้างสำหรับเศรษฐกิจของสหรัฐในระยะยาว และเราได้เรียนรู้อะไรบ้างจากนโยบายของโจไบเดนค่ะ จริงๆ ต้องบอกว่าวิธีการที่รัฐบาลเนี่ยจะไปลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานหรือว่า Infrastructure หลังจากที่เกิดวิกฤตทางเศรษฐกิจนะคะ ก็เป็น pattern ที่หลายๆ รัฐบาลเนี่ยทำตามๆกันมาค่ะ แต่ว่าต้นแบบหรือ role model นะคะ เกิดขึ้นในปี 1929 ค่ะ ตอนนั้นโลกเกิดภาวะ The Great Depression นะคะ จุดเริ่มต้นก็มาจากสงครามโลกครั้งที่ 1 ที่สิ้นสุดลงค่ะ ตอนนั้นนะคะอยู่ในสมัยของประธานาธิบดีแฟรงคลิน ดี รูสเวลต์ค่ะทำให้คนอเมริกันซึ่งเป็นกลุ่มทหารจำนวนมากนะคะ ที่กลับจากสงครามค่ะ ก็กลับไปทำนาทำไร่นะคะ กลับไปอยู่ในภาคส่วนของการเกษตรกันจำนวนมากเลยนะคะ ทำให้ตอนนั้นเนี่ยอัตราของการจ้างงานค่ะตกต่ำลงนะคะ ค่าแรงต่ำแต่ว่าผลผลิตที่ออกมาเนี่ยนะคะก็มีราคาที่ไม่ค่อยดี มีการปล่อยกู้จำนวนมากเลยจนทำให้เกิดฟองสบู่แตกในระบบเศรษฐกิจและตลาดหุ้นนะคะ ซึ่งถือว่าวิกฤตทางเศรษฐกิจที่มีชื่อว่า The Great Depression เนี่ยนะคะ เป็นวิกฤตทางเศรษฐกิจที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในระดับโลกครั้งหนึ่งเลยค่ะ ตอนนั้นนะคะในรัฐบาลของรูสเวลต์ค่ะ ก็เลยมีการออกมาตรการกระตุ้นทางเศรษฐกิจที่เรียกกันรวมๆนะคะว่า New Deal ค่ะ มีการนำเงินมหาศาลเนี่ยไปลงในโครงสร้างพื้นฐานต่างๆนะคะ พูดง่ายๆหลายคนก็จะเข้าใจว่าเป็นนโยบายที่ไปลงกับอิฐกับปูน ก็อย่างเช่นเรื่องของการก่อสร้างอาคารต่างๆ ก่อสร้างทางถนนสะพานต่างๆ นั่นเองนะคะ แต่ว่าสิ่งที่ตามมาค่ะนั่นก็คือเรื่องของการคงไว้ซึ่งการจ้างงานของประชาชนนั่นเองนะคะทำให้คนเนี่ยยังคงมีงานทำต่อไปค่ะ ภาครัฐก็เป็นนายจ้างนะคะ เป็นคนที่จ่ายเงินค่าจ้างให้กับประชาชนค่ะ ซึ่งตอนนั้นนะคะเมื่อออกโครงการในการกระตุ้นเศรษฐกิจแบบนี้ออกมาเนี่ยก็ทำให้คนอเมริกันยังคงมีงานทำอยู่ แล้วก็เกิดการจ้างงานต่อไปค่ะ เลยกลายเป็นต้นแบบของหลาย ๆ ประเทศนะคะ เมื่อเกิดวิกฤตทางเศรษฐกิจ ภาครัฐก็จะทำตัวเป็นนายทุนในการลงทุน การสร้างโครงสร้างพื้นฐานต่าง ๆ ของประเทศ เพื่อทำให้ประชาชนยังคงมีการจ้างงานอยู่นะคะ และภาครัฐเนี่ยแหละค่ะจะเป็นคนจ่ายเงินให้กับประชาชน และโครงสร้างพื้นฐานของประเทศก็เกิดขึ้นด้วยค่ะ พอมาในยุคของโจไบเดนนะคะ ก็มีการฟื้นฟูทางเศรษฐกิจค่ะ ซึ่งเขาใช้สโลแกนอย่าง Build Back Better นะคะ จริงๆ สโลแกนนี้เนี่ยไบเดนมีการประกาศออกมาตั้งแต่ช่วงหาเสียงแล้วค่ะ ซึ่งหลักการเบื้องต้นของเขาเนี่ยก็จะใช้หลักการ 3R นะคะ ก็คือ Rescue หรือว่าการกู้คืนค่ะ Recover นะคะ หรือว่าการฟื้นคืนกลับมาอีกครั้งหนึ่ง และ Rebuild the Economy นะคะ ก็คือการฟื้นฟูทางเศรษฐกิจนั่นเองค่ะ แผนการทางเศรษฐกิจของไบเดนนะคะ ก็แบ่งออกเป็น 3 แผนด้วยกันค่ะ ข้อแรกนะคะก็คือ American Rescue Plan นะคะ หรือว่าแผนการในการกระตุ้นเศรษฐกิจระยะสั้นอย่างที่บอกไปนะคะ ว่ามีเม็ดเงินที่กระจายลงไปเนี่ยอยู่ที่ราวๆ 1.9 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ และแผนการที่เราจะคุยกันวันนี้นะคะ ก็คือส่วนของ American Job Plan ค่ะ เป็นแผนการในการลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานนะคะ ซึ่งก็จะยิงระยะเวลายาวนาน 8 ปีทำให้เกิดการจ้างงานคนอเมริกันจำนวนมากค่ะ และสุดท้ายนะคะก็คือ American Family Plan ค่ะ เป็นการลงทุนด้านคนชนชั้นกลางที่จะตามมาในลำดับสุดท้าย แต่ว่าแผนการนี้เนี่ยตอนนี้ก็ยังไม่ค่อยจะมีรายละเอียดกันมากนักเท่าไหร่นะคะ มีการคาดการณ์กันค่ะว่าอาจจะไปเน้นเรื่องของการเกิดรัฐสวัสดิการนะคะ และไปเน้นเรื่องของการลงทุนในทรัพยากรมนุษย์เป็นหลักค่ะ ทีนี้ก่อนที่จะไปดูในรายละเอียดของ American Job Plan กันเต็มๆนะคะ เราไปหาคำตอบก่อนว่ารัฐบาลของไบเดนจะไปหาเงินมาจากไหนตั้ง 2 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐนะคะ วิธีการที่รัฐบาลของโจไบเดนทำค่ะ คือเขาจะไปยกเลิกการลดภาษีนิติบุคคลของรัฐบาลโดนัลด์ทรัมป์ในปี 2017 ที่ทรัมป์เคยทำไว้ เพราะว่ารัฐบาลของทรัมป์นะคะ เน้นเรื่องของการลดภาษีนิติบุคคล เพื่อเอื้อให้กับกลุ่มบริษัทใหญ่ๆ กลุ่มของนายทุนนะคะจนทำให้ว่ากันว่าโครงการลดภาษีนิติบุคคลของทรัมป์เนี่ยทำให้คนรวยจำนวนมากค่ะ ไม่ต้องเสียภาษีนะคะ แต่ว่าพอมาถึงยุคของโจไบเดนเนี่ยเขาจะยกเลิกโครงการลดภาษีของทรัมป์นะคะ จากเดิมเนี่ยทรัมป์เคยลดลงมาค่ะ เหลืออยู่ที่ 21% นะคะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยไบเดนจะยกเลิกการลดภาษีนิติบุคคล ให้กลับมาอยู่ที่ 28% คือสูงสุดเนี่ยอยู่ที่ 28% นะคะ แล้วก็มีการตั้งเป้าค่ะว่าถ้าหากว่าเป็นไปตามนี้เนี่ยภายใน 15 ปีนะคะ อเมริกาก็จะได้เงินคืนจากการเก็บภาษีนิติบุคคล กลับมาอยู่ที่ 2 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐค่ะ นอกเหนือจากการยกเลิกการลดภาษีนิติบุคคลของโจไบเดนนะคะ ซึ่งก็จะเป็นการไปเก็บเงินจากคนรวยมากขึ้นนะคะ เพื่อเอามากระจายให้กับประชาชนทั่วไปของสหรัฐค่ะไบเดนนะคะก็จะเน้นเรื่องของการดึงนักลงทุนกลับบ้านค่ะ นั่นหมายความว่าตอนนี้เนี่ยมีคนอเมริกันจำนวนมากที่เป็นนายทุนแล้วก็ไปลงทุนในต่างประเทศนะคะไบเดนเนี่ยมีนโยบายที่จะดึงบุคคลเหล่านี้กลับมาค่ะ จะกล่าวได้นะคะว่าจริงๆการเกิดขึ้นของโควิด-19 เนี่ยทำให้แต่ละประเทศมีความเป็นชาตินิยมสูงมากขึ้น เพราะว่าแต่ละประเทศนะคะก็เห็นแล้วว่าทางรอดเดียวที่จะทำให้เราสามารถรอดได้เมื่อเกิดวิกฤตเนี่ยคือการพึ่งพาตัวเองภายในประเทศค่ะไบเดนนะคะก็จะเน้นเรื่องของการบริโภคภายในประเทศ การผลิตภายในประเทศและการจ้างงานภายในประเทศค่ะ จริงๆก็เหมือนกับอีกหลายๆประเทศรวมทั้งจีนด้วยนะคะ ทีนี้เราจะไปเจาะลึกกันนะคะว่าแผน American Job Plan ของโจไบเดนเนี่ยจะนำเม็ดเงินจำนวน 2 ล้านล้านไปใช้ตรงไหนบ้างนะคะ และจะกระจายไปอยู่ในภาคส่วนไหนบ้างค่ะ จริงๆนะคะ ตอนที่ไบเดนออกแผนนี้ออกมาเนี่ยเขาก็มีการกล่าวถึงโครงสร้างพื้นฐานหรือว่า Infrastructure ของสหรัฐอเมริกานะคะ ที่ตอนนี้เนี่ยค่อนข้างจะเสื่อมโทรมแล้วนะคะ เพราะว่าพึ่งพาโครงสร้างพื้นฐานตั้งแต่ในศตวรรษที่ 1950 ค่ะ แต่ว่าครั้งนี้นะคะ เมื่อมีการลงทุนครั้งใหญ่อีกครั้งหนึ่งเนี่ยค่ะ เขาก็ตั้งเป้าว่าในอนาคตอีกราวๆ 10 ปีหลังจากนี้ อเมริกานะคะจะมีโครงสร้างพื้นฐานที่ทันสมัย และก็พร้อมสำหรับการเข้าสู่โลกอนาคตค่ะ วันนี้นะคะเราก็เลยจะพาคุณผู้ชมไปดูบทวิเคราะห์จากทาง USA Today ค่ะ ที่เขามีการแบ่งงบประมาณจำนวน 2 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐตรงนี้เนี่ยไปกระจายตามกราฟิกดังต่อไปนี้ ไปกระจายในอะไรบ้างดูกันตามกราฟิกนี้เลยนะคะ จากกราฟิกนี้นะคะก็จะเห็นว่าเงินจำนวน 2 ล้านล้านของโจไบเดนเนี่ยจะไปกระจายอยู่ใน 4 ส่วนด้วยกันค่ะ คือไปลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานด้านการคมนาคมอยู่ที่ 621 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ไปลงทุนในคุณภาพชีวิตและที่อยู่อาศัย 650 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ไปลงทุนในการดูแลผู้สูงอายุและผู้พิการราวๆ 400 ล้านดอลลาร์สหรัฐ และไปลงทุนในเรื่องของ R&D หรือว่าการวิจัยและพัฒนานะคะ เราไปดูเม็ดเงินแต่ละก้อนนะคะว่าเมื่อถูกแบ่งย่อยออกมาเป็น 4 ก้อนแบบนี้เนี่ย ถ้าหากว่าไปดูไส้ในนะคะ จะเห็นถึงวิสัยทัศน์ของโจไบเดนที่จะนำพาสหรัฐไปหลังจากนี้ค่ะ ก้อนแรกนะคะ เราไปดูการลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานด้านคมนาคมกันก่อนค่ะ ก็จะเห็นว่าเม็ดเงินที่ไบเดนจะกระจายลงไปเนี่ยนะคะ อยู่ที่ 621 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งถ้าหากว่าพูดถึงการลงทุนในโครงสร้างพื้นฐาน หลายคนก็จะเข้าใจว่าไปลงกับอิฐกับปูน กับสะพาน สร้างถนน สร้างทางด่วน สร้างสนามบินอะไรต่างๆนะคะ แต่ว่าความจริงแล้วเนี่ย ถ้าหากว่าไปดูส่วนสำคัญที่ไบเดนเนี่ยให้ความสำคัญมากที่สุดนะคะ เพราะว่ามีเม็ดเงินถึงราวๆ 28% ของก้อนนี้เนี่ยนะคะ จะไปลงกับเรื่องของ Green Energy ค่ะ หรือว่าพลังงานสะอาดนั่นเองนะคะ เพราะว่าก็จะไปลงกับเรื่องของรถยนต์ไฟฟ้า แล้วก็การสร้างเครือข่ายสถานีชาร์จ 500,000 จุดทั่วประเทศภายในปี 2030 นะคะ ซึ่งจริงๆ ไบเดนก็ต้องบอกว่าให้ความสำคัญกับเรื่องของ Green Energy แล้วก็เรื่องของรถพลังงานไฟฟ้ามาตั้งนานแล้วนะคะ รวมทั้งสหรัฐอเมริกาเนี่ยก็ได้เปรียบด้วยเพราะว่ามีบริษัทยักษ์ใหญ่อย่าง Tesla หรือว่า GM ที่ก็ทำธุรกิจด้านเกี่ยวกับรถยนต์ไฟฟ้ามาอย่างยาวนานแล้วนะคะ การที่มีโครงสร้างพื้นฐานที่ภาครัฐให้ความสำคัญตรงนี้เนี่ยก็จะทำให้อเมริกานะคะกลายเป็นประเทศที่เป็นต้นแบบในการผลักดันแล้วก็พัฒนาเรื่องของการใช้รถยนต์ไฟฟ้าค่ะ รองลงมานะคะก็จะเป็นการไปใช้จ่ายกับการสร้างซ่อมถนนสะพานรวมทั้งขนส่งสาธารณะต่างๆค่ะ จะมีการปรับปรุงขยายทางรถไฟ ปรับโครงสร้างพื้นฐานนะคะ ให้ทนทานต่อภัยพิบัติในอนาคต นอกจากนี้นะคะ อีกความน่าสนใจหนึ่งของงบประมาณในเงินส่วนนี้ค่ะ ก็จะไปลงในเรื่องของการลดความเหลื่อมล้ำของชุมชนต่างๆนะคะ ที่อาจจะเกิดจากการพัฒนาในอดีต อย่างเช่น บางชุมชนอาจจะถูกตัดขาดออกจากกันเพราะว่ามีการสร้างทางด่วนนะคะ หรือว่าหลายๆชุมชนอาจจะเข้าไม่ถึงการคมนาคมค่ะ ซึ่งโจไบเดนก็พยายามที่จะวางโครงสร้างพื้นฐานใหม่ ให้ครอบคลุมชุมชนที่เกิดความเหลื่อมล้ำเหล่านี้ ซึ่งถือว่าเป็นปัญหาที่เรื้อรังมายาวนานในสังคมอเมริกาค่ะ ไปดูส่วนของงบประมาณก้อนที่ 2 กันบ้างนะคะ ซึ่งต้องบอกว่าไบเดนค่อนข้างจะให้ความสำคัญกับส่วนนี้มากๆ เพราะว่าถ้าเทียบกันกับเงินที่ลงไปใน 4 ส่วนเนี่ยนะคะ ส่วนของการพัฒนาที่อยู่อาศัยและคุณภาพชีวิตของชาวอเมริกันค่ะ ถือว่าใช้เม็ดเงินมากที่สุดนะคะ ซึ่งวิธีการของไบเดนเนี่ยคือเขาจะลงไปกระจายในส่วนของการทำให้คนอเมริกันมีบ้านเป็นของตัวเอง แล้วก็ไปลงทุนในเรื่องของการสร้างโรงเรียนทำท่อรวมทั้งขยายสัญญาณอินเทอร์เน็ตด้วยนะคะ จริงๆ จุดที่น่าสนใจของงบประมาณส่วนนี้เนี่ยคือเรื่องของการทำท่อค่ะ ซึ่งท่อที่พูดถึงนี้อาจจะไม่ได้หมายถึงท่อที่เราเข้าใจกันโดยทั่วไปนะคะ แต่ว่าอาจจะมีทั้งเรื่องของท่อไม่ว่าจะเป็นท่อน้ำท่อไฟหรือว่าท่ออากาศเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันทีละท่อนะคะ ท่อแรกเนี่ยคือเขาตั้งใจค่ะว่าจะไปลงในส่วนของการทำท่อน้ำใหม่ทั้งประเทศนะคะ คือเป็นการไปวางระบบน้ำใหม่เลยค่ะ แล้วก็ยกเลิกใช้ท่อตะกั่วแบบเดิม ที่จะส่งผลกระทบต่อสุขภาพ รวมทั้งจะมีระบบของการจัดการน้ำเสีย ระบบน้ำเอ่อล้น รวมทั้งจะกระจายน้ำสะอาด ไปให้กับชุมชนที่อยู่ในชนบทที่ขาดแคลนน้ำสะอาด เพื่อจะไว้ดื่มไว้ใช้ด้วย ท่อที่ 2 ก็คือทางไฟนะคะ ซึ่งท่อทางไฟที่เราหมายถึงนี้ก็คือท่อไฟฟ้านั่นเองค่ะ ซึ่งเขาก็จะมีการกระจายนะคะ โครงข่ายไฟฟ้า สร้างระบบส่งไฟฟ้าใหม่ทั้งประเทศนะคะ ให้ทันสมัยแล้วก็ทนทานต่อเรื่องของภัยพิบัติค่ะ และสุดท้ายนะคะก็คือการวางระบบท่อทางอากาศ แต่นั่นหมายถึงการวางโครงสร้างพื้นฐานทางบรอดแบนด์หรือว่าอินเทอร์เน็ตค่ะ เราอาจจะเข้าใจว่าทุกพื้นที่ในอเมริกานะคะเข้าถึงอินเทอร์เน็ตหมดแล้ว แต่ว่าในความเป็นจริงค่ะ ต้องบอกว่ามีคนจำนวนมากนะคะที่อยู่ในอเมริกา แต่ว่าก็ยังไม่เข้าถึงบริการทางอินเทอร์เน็ตนะคะ ตรงนี้เนี่ยโจไบเดนก็ให้ความสำคัญที่จะไปลงทุนด้านโครงสร้างพื้นฐานในอากาศ หรือว่าการกระจายสัญญาณอินเทอร์เน็ตไปทั้งประเทศค่ะ การเข้าถึงอินเทอร์เน็ตเนี่ยถือว่าสำคัญมากๆนะคะ เพราะว่าก็จะทำให้คนเนี่ยสามารถเข้าถึงข้อมูล ความรู้ข่าวสารต่างๆได้ นั่นก็จะเป็นการลดความเหลื่อมล้ำในด้านของการศึกษาไปด้วยในตัวค่ะ ส่วนก้อนที่ 3 นะคะ โจไบเดนเนี่ยมีแผนว่าจะไปลงทุนในกลุ่มของ Care Economy หรือว่าจะไปลงทุนในด้านของการดูแลผู้สูงอายุและคนพิการค่ะ จริงๆนะคะ อเมริกาก็มีปัญหาเรื่องของการเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุเหมือนกัน และนอกจากจะไปดูแลในส่วนของ Care Economy หรือว่าการดูแลกลุ่มคนเหล่านี้แล้วเนี่ยนะคะ โจไบเดนก็ยังนึกถึงกลุ่มคนที่เป็นผู้ดูแลด้วย ซึ่งโดยส่วนใหญ่นะคะในอเมริกาค่ะ กลุ่มคนที่เป็นผู้ดูแลผู้สูงอายุ ก็จะเป็นกลุ่มของผู้หญิงผิวสีนะคะ ซึ่งถ้าเทียบในตลาดแรงงานเนี่ยกลุ่มคนเหล่านี้ค่ะ ถือว่าได้รับค่าตอบแทนจำนวนที่น้อยมากๆ เมื่อเทียบกับอาชีพอื่น แต่ว่าถ้าหากจะพูดถึงเรื่องความสำคัญของอาชีพเนี่ยก็ต้องบอกว่ากลุ่มคนเหล่านี้มีความสำคัญมากนะคะ เพราะว่าจะมาเป็นคนที่รับภาระในการดูแลผู้สูงอายุภายในสังคมอเมริกานั่นเองค่ะ โจไบเดนนะคะก็เลยตั้งเป้าว่าจะช่วยยกระดับของคุณภาพชีวิตของกลุ่มคนเหล่านี้ ให้มีเกียรติมีศักดิ์ศรีมากยิ่งขึ้น และก็มีค่าแรงที่มากขึ้นด้วยค่ะ สุดท้ายนะคะคือเม็ดเงินที่จะลงไปในส่วนของ R&D หรือว่าการวิจัยและพัฒนาค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะอย่างที่เราทราบกันว่าปัญหาการแข่งขันสงครามการค้าระหว่างสหรัฐกับจีนเนี่ยทำให้สหรัฐเองค่ะก็ต้องเร่ง ใส่งบประมาณไปในเรื่องของการวิจัยและพัฒนานะคะ เพราะว่าต้องการที่จะวิ่งหนีจากการไล่กวดของจีนนั่นเองค่ะ โดยก็ตั้งเป้านะคะว่าจะไปลงทุนในเรื่องของการวิจัยและพัฒนา ไม่ว่าจะเป็นด้านของวิทยาศาสตร์ เรื่องของพลังงานสะอาด ศูนย์วิจัยแล้วก็ห้องแลบเป็นต้นค่ะ แต่ถึงแม้ว่าสิ่งที่เล่ามานะคะสำหรับแผน American Job Plan ของโจ ไบเดนจะฟังดูสวยหรูแล้วก็ดูเป็นโปรเจกต์ที่กำลังจะเกิดขึ้นในโลกอนาคต อย่างไรก็ตามนะคะ American Job Plan ของโจ ไบเดนเนี่ยก็ยังถูกนักการเมืองฝั่งของ Republican ที่วิพากษ์วิจารณ์เหมือนกันนะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยโจ ไบเดนต้องการที่จะใช้แผนการนี้มาใช้ในการขึ้นภาษี แต่ว่าดันไปเอาเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานมาบังหน้าค่ะบางส่วนก็มีการวิพากษ์วิจารณ์เหมือนกันนะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยแผนการของโจ ไบเดนมันเยอะแยะไปหมดเลย ควรที่จะโฟกัสไปบางจุดดีกว่า เพราะว่าแผนการที่กล่าวมาดูใหญ่จนเกินไปนะคะ แต่ดูเหมือนกับว่าโจ ไบเดนจะมั่นใจนะคะว่าฝั่งของสสริพับลิกันเนี่ยจะยอมให้ American Job Plan ผ่านสภาได้ค่ะ อย่าลืมนะคะว่าตอนนี้เนี่ยอเมริกากำลังแข่งขันกับจีนค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเกิดโควิด-19 ตอนนี้จีนสามารถที่จะกลับมาฟื้นเศรษฐกิจได้แล้ว เพราะว่ารับมือกับโควิด-19 ได้ดีกว่านะคะ ตอนนี้เนี่ยก็เลยดูเหมือนกับว่าทางฝั่งของคนที่รักริพับลิกันหรือว่าเชียร์ริพับลิกันเนี่ยอาจจะต้องกลับมาคิดใหม่ค่ะว่าคุณเนี่ยจะสู้กับใคร จะสู้กับเดโมแครตซึ่งเป็นคนอเมริกันด้วยกันเอง หรือว่าจะไปสู้กับยักษ์ใหญ่อย่างจีนค่ะถูกบีบให้ต้องเลือกแบบนี้นะคะ ก็เชื่อว่าโดยส่วนใหญ่คนเนี่ยก็มักจะให้ความสำคัญกับการพัฒนาชาติตัวเองมากกว่า คือวางเรื่องการเมืองเอาไว้ก่อนนะคะ ตอนนี้สามัคคีกันก่อน แล้วก็เราจะต้องเจอโจทย์ใหญ่อย่างเรื่องของการต่อสู้แข่งขันกับจีนนั่นเองค่ะ เล่าให้ฟังถึงแผนการกระตุ้นเศรษฐกิจของรัฐบาลสหรัฐหลังจากที่เกิดวิกฤตโควิด-19 ไปแล้วนะคะ เราก็จะเห็นค่ะว่าผู้นำของเขาเนี่ยมองไปถึงอนาคตอันไกลเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการวางโครงสร้างพื้นฐาน โดยเฉพาะเรื่องของพลังงานสะอาด รถยนต์ไฟฟ้าต่างๆ แล้วก็การสร้างพื้นที่สำหรับการสร้างรถยนต์ไฟฟ้านะคะ รวมทั้งการให้ความสำคัญกับ Care Economy หรือว่าการไปให้ความสำคัญกับโอกาสในตลาดของผู้สูงอายุ อาจจะกล่าวได้ว่าเป็นเรื่องของ Silver Economy นะคะ หรือว่าเศรษฐกิจสีเงิน ซึ่งกลุ่มคนเหล่านี้ล่ะค่ะจะกลายเป็นคนที่มีกำลังซื้อในอนาคต ถ้าหากว่าเราวางแผนดีๆเนี่ยนะคะ ก็จะสามารถพลิกวิกฤตที่ประเทศจะกลายเป็นประเทศที่มีผู้สูงอายุให้กลายมาเป็นโอกาสนะคะ เพราะว่ากลุ่มคนเหล่านี้มีกำลังในการซื้อที่ค่อนข้างสูงทีเดียวค่ะกอย่าได้เล่าเรื่องของ Silver Economy นะคะ ไปแล้วใน EP ก่อนหน้านี้ ใครสนใจก็สามารถที่จะไปย้อนดูกันได้นะคะ ทีนี้กลับมาที่รัฐบาลไทยกันบ้างค่ะ เราก็จะเห็นนะคะว่าหลังจากที่เรามีการระบาดของโควิด-19 โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะ ตอนนี้เราเจอกับการระบาดในระลอกที่ 3 ค่ะ ต้องจับตาดูกันต่อไปนะคะว่าวิสัยทัศน์ของรัฐบาลไทยจะไปอยู่ในจุดไหนค่ะ เพราะว่าช่วงที่ผ่านมารัฐบาลเองก็มีความพยายามนะคะ ที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจในโครงการต่างๆที่ออกมาไม่ว่าจะเป็นเราชนะ เราเที่ยวด้วยกันม33 เรารักกันนะคะแต่ว่าในระยะยาวแผนการฟื้นฟูเศรษฐกิจในระยะยาว และวิสัยทัศน์หลังจากนี้ค่ะว่าเราจะขับเคลื่อนประเทศไปในทิศทางไหน เราได้มีการคำนึงถึงเรื่องของ Green Economy บ้างแล้วหรือยัง เรื่องของรถยนต์ไฟฟ้าที่ดูแล้วก็รู้เลยนะคะว่าจะเป็นเทรนด์ที่กำลังมาในโลกอนาคต หรือแม้แต่ปัญหาที่เรากำลังจะเจอค่ะ ก็คือเรื่องของการเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุนะคะเราได้มีการให้ความสำคัญกับเรื่องของ Silver Economy แล้วหรือยังนะคะ ตรงนี้คือโจทย์ที่รัฐบาลไทยอาจจะต้องทำให้ดีขึ้นหลังจากนี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะ หลังจากที่เราเจอการระบาดในระลอก 3 เราเจอกับโควิด-19 ที่เข้ามาถาโถมเหลือเกินค่ะ ทำให้แรงงานของไทยเนี่ยหลุดออกจากระบบจำนวนมากนะคะ แล้วก็ทำให้ตอนนี้กลุ่มของแรงงานไทยค่ะ มีหนี้ต่อครัวเรือนพุ่งสูงขึ้น เราเองต้องกู้เงินเพื่อจะมากระตุ้นเศรษฐกิจนะคะ ก็ต้องจับตาดูกันว่าวิสัยทัศน์ของรัฐบาลไทยจะเป็นอย่างไรหลังจากนี้ค่ะ วันนี้นะคะ ECONOMASS ค่ะ ก็พาไปดูนะคะ วิสัยทัศน์ของผู้นำสหรัฐนะคะ และคุณผู้ชมมีความคิดเห็นยังไงบ้างนะคะ เมื่อดูการวางแผนในอนาคตของรัฐบาลสหรัฐ และประเทศของเราหลังจากนี้จะรับมือยังไงดีค่ะ กับภาวะวิกฤตที่เราทุกคนกำลังเผชิญอยู่ณขณะนี้ สามารถจะแสดงความคิดเห็นเข้ามาได้นะคะ ในใต้คอมเมนต์ของคลิปนี้ค่ะ ในตอนหน้านะคะ ECONOMASS จะมาเล่าเรื่องเศรษฐศาสตร์หรือเศรษฐกิจอะไรให้ฟังกันง่ายๆอีก ก็ฝากติดตามกันได้นะคะ วันนี้ก็ย่าลาไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ